หน้าตาจะติดลบแต่ลองคบแล้วรับรองว่าติดหนี้ค่ะ วันนี้นะคะขออภัยในการแต่งตัวด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงไว้อาลัยนะคะ ต้องแต่งชุดสีดำเนาะแต่วันนี้นะคะมีคันนี้มาแนะนำให้พี่ๆรู้จักเลยค่ะ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus ตัวนี้สีขาวโฉมหน้าหล่อแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สิบแปด กับเลขไมล์แค่แสนห้าค่ะ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวพาแนะนำให้รู้จักเลยว่าคันนี้มีออปชันอะไรมาบ้างนะคะ มาค่ะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลย ฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้นะคะ ได้สีขาวสม่ำเสมอทั้งคันค่ะ กระจังหน้าได้กระจังหน้าหลอกนะคะ สีดำตัดด้วยสีโครเมียมค่ะ ไฟหน้าคมสวยคมใสนะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟ Daytime Running Light มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วพร้อมใช้งานเลย ไปกันต่อค่ะสำหรับด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ล้อได้เป็นล้อเดิมโรงงานค่ะ คันนี้ได้เป็นขอบ สิบเจ็ด ตัวยางได้เป็นยางมิชลินนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย กระจกบานหน้านะคะ ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะ แล้วเดี๋ยวติดฟิล์มให้รอบคันเลย พรบภาษี บริษัท Thor Auto ต่อให้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าสนใจซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ทักสอบถามได้เลยนะคะ มาต่อค่ะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีโครเมียมและเป็นระบบพับปรับไฟฟ้าค่ะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกแบบนี้เลยนะ ด้านล่างค่ะบันไดนะอยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพสวยนะคะ ไม่แตกไม่หักไม่ร้าวพร้อมใช้งานได้ตามปกติ มือเปิดคันนี้นะคะ ได้เป็นสีโครเมียมเลยตัดกับสีตัวรถนะ แล้วก็มีที่กันรอยให้ด้วยนะคะสำหรับภายในค่ะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ แต่งด้วยตะเข็บสีขาวนะคะเอ่อนั่งได้กว้างขวางเลยนะ เบาะไม่เปื่อยไม่ขาดนะ เบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพสวยแบบนี้เลยนะคอนโซลด้านหน้านะคะ กว้างๆใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมโครงสร้างคันนี้กันนิดหนึ่งนะคะ กระดูกงูอยู่ในสภาพสมบูรณ์ค่ะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะคะ เม็ดดอทเม็ดอาร์ตชัดๆ แน่น ๆ แบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ ได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้นะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขนะ พี่ๆได้รถโครงสร้างเดิมโรงงานแบบนี้ไปใช้เลยนะ และเดี๋ยวมาต่อค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะคะ แต่งด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยนะ แล้ว legroom กว้างมากเลย ยืดแข้งยืดขานั่งสบายนะคะ แล้วเบาะตัวนี้นะคะรองรับคาร์ซีทเรียบร้อยนะคะ พี่ๆท่านไหนมีลูกเล็กนะคะ หรือว่ามีหลานๆนะคะ น้องๆนะยังนั่งคาร์ซีทอยู่คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ มาต่อค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายคันนี้นะอยู่ในสภาพสวยสภาพสมบูรณ์ค่ะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย multi-reflector นะคะ โคมสวยโคมใสไม่แตกไม่ร้าวนะคะ บันไดด้านท้ายนะ ไม่หักไม่ร้าวนะ ใช้งานได้ตามปกติ ไฟเบรกอยู่ที่ สาม มีครบค่ะ กล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะมีให้ บันไดฝั่งนี้นะคะ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักไม่ร้าวใช้งานได้ตามปกตินะคะ ภายในนะคะ เบาะสภาพสมบูรณ์ไม่ขาดไม่เปื่อยนะคะ เพดานไม่มีร่องรอยยันเจิมนะคะ ไม่เลอะไม่เปื้อะไม่เปื้อนนะ สำหรับพี่ๆได้คันนี้ไปนะคะบอกเลยว่านะคะคุ้มมากๆนะคะ กับราคาแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี่เลยสำหรับด้านในฝั่งคนขับนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย แล้วก็ เบาะไม่เปื่อยไม่ขาดนะคะ พวงมาลัยได้เป็นหุ้มหนังพวงมาลัย multifunction แบบนี้เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะคะ หน้าจอกลางคันนี้ได้เป็นระบบ touch screen ขออนุญาตใส่เกียร์ถอยหลังให้ชมนะคะ มีกล้องมองหลังแบบนี้พร้อมเส้นกะระยะนะคะแอร์เป็นแอร์ manual นะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของด้านล่างเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มีระบบ Eco Mode แล้วก็ Power Mode เบรกมือยังเป็นระบบแบบสายอยู่นะคะ สำหรับโครงสร้างฝั่งคนขับค่ะ เดี๋ยวพาชมเลยนี่เลย เริ่มแต่หัวน็อตเลยนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลย ไม่มีไขด้วยนะคะ สติกเกอร์ลมยางครบๆแบบนี้เลยนะคะ ฝั่งคนขับโครงสร้าง ก็ยังเป็นโครงสร้างเดิมโรงงานนะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ตัวเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะ วิ่งทางใกล้ทางไกลนะ คันนี้บอกเลยว่าสบายมากๆนะคะ มาดูกันเลยสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เดิมสภาพสมบูรณ์เครื่องยนต์เดิมโรงงานนะคะ เอ่อไม่มีร่องรอยของน้ำมันหยดเยิ้มนะ ไม่ว่าจะเป็นคานด้านหน้าหรือว่าคานแก้มนะคะ ได้เป็นคานเดิมทั้งคันนะคะ ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ พี่ๆจะได้รถสวยๆไปใช้งานแบบนี้นะคะ แล้วก็ผ่อนสบายๆด้วยนะ รายได้ประมาณ สองหมื่น บาทขึ้นไปพี่ๆสามารถจัดไฟแนนซ์คันนี้คนเดียวได้เลยนะคะ หัวน็อตนะไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะ ทั้งด้านฝากระโปรงด้านในแล้วก็ตัวซอกด้วยนะพี่นะ นี่ฝากระโปรงเดิมโรงงานสติกเกอร์ครบฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์แล้วก็ปั๊มนูนค่ะ แผ่นเพจสติกเกอร์มอกครบๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจ Toyota Revo สีขาวตัวนี้นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะคะ เป็นรถปี สิบแปด กับเลขไมล์แสนห้าราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พี่ท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างค่ะ